สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนก็กลับกับก็กลับพบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนผู้ชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ สำหรับในไลฟ์วันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับ มาชวนคุยกับ ASUS Vivobook 16 ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สายทำงานจอใหญ่ สิบหก นิ้ว ได้สเปคเป็น Intel Core Ultra ห้า สองสองห้า เอช แรง ใหม่แล้วก็ดีแน่นอน จอเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ เว็บแคมก็เป็นแบบ Full เอช ดี ด้วย มี ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้า เบา หนึ่งจุดแปดแปด กิโลกรัม ราคา สองหม หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง โน้ตบุ๊ก ที่ใช้สเปครุ่นใหม่ แล้วก็เหมาะสมเลย กับการที่ นำไปใช้งานทำงานทั่วๆไป อาจจะเป็นนักเรียนนะครับ เป็นนักศึกษา ก็ได้ หรือว่าพนักงานออฟฟิศก็ได้ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่ง ที่ขอสเปคใหม่ จอใหญ่ ฟีเจอร์ครบ แล้วก็ราคาดี ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เลย สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ วันนี้ เราเห็นกันมานะว่าเออช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ปกตินะครับ มีเรื่องของแผ่นดินไหว เนาะ ยัง สืบเนื่องกันอยู่ คนทำงานนะครับ แน่นอนคนทำงานในยุคนี้เนาะ อะไรก็ตามแต่ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งวันนี้เราเห็นกัน ผมเห็นจากเพจของ The Standard เนาะ นำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยลงมาใช้ที่สวนสาธารณะเพื่อทำงานกันต่อเว้ย เพราะว่าต้องอพยพจากจากตึกนะครับ หรือแม้แต่ หลายๆออฟฟิศก็มีการให้ work from home กันแบบทั้งอาทิตย์เลย เพื่อตรวจสอบอาคารใน ช่วงเวลานี้ ฉะนั้นแล้วเห็นว่าโน้ตบุ๊กเนาะ ยังไงสำหรับคนทำงานนะกัน ก็ friendly กว่าการใช้ พี ซี กว่าการใช้ All in one กว่าการใช้ Mini พี ซี ก็แล้วแต่ เพราะว่ามันสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กยุคใหม่ battery life เนี่ยก็จะยาวนานด้วย แบตหมดคือคือเราอาจจะเหนื่อยซะก่อนนะ เราหมดแรงก่อนนะครับ โอเค คราวนี้ผมพามาดู ในส่วนตัว รายละเอียดกันดีกว่า ทาง ASUS เองเนี่ยมีการเปิดตัวไปสักพักแล้วนะครับ จริงๆก็เปิด line up เยอะเลย ทั้งตัว ZenBook นะครับ ทั้งตัว Intel ทั้งตัว เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Qualcomm ด้วย หลากหลายเลยนะครับ เมื่อ ช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็ จะมีการทยอยเริ่มวางจำหน่ายเนี่ยเรื่อยๆนะครับ ZenBook S ZenBook A สิบสี่ สิบหก ก็ว่าไป VivoBook สิบสี่ สิบหก VivoBook S อะไรอย่างนี้นะ ซึ่ง ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็น VivoBook สิบหก นะครับ จริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่ หลายสเปคกันเนาะ หมายถึงว่าสเปคตัว Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี ด้วยนะครับ แล้วก็ Qualcomm ด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวบนสุดนะครับ ก็เป็น Intel Core Ultra ห้า สองสองห้า เอช นะครับ ก็เป็นแบบว่าโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู Gen ใหม่เลยล่าสุดนะ ทำงานแบบ สิบสี่ core นะครับ สิบสี่ core สิบหก thread ขอเช็คก่อน ทำไมไม่คุ้น สิบสี่ core สิบสี่ thread อีกถึงจะถูกเนาะ เออ ไม่เป็นไรนะครับ มี เอ็น พี ยู สิบหก สิบสาม TOPS นะครับ มีการ์ดจอ Intel Graphics RAM สิบหก กิก เอส เอส เจน หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ย อัพเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะ หน้าจอ สิบหก นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ ขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มี Office มาให้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มี Microsoft สามหกห้า Basic มาด้วย ประกัน สอง ปี On Site หนึ่ง ปีแรกก็จะมีประกันอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งช่องทางการขายเนี่ยก็มีหลากหลายทั้งทางผ่านทางตัวเว็บ ASUS Store เองก็มีนะครับ หรือว่า เจ บี Advice Banana ก็แล้วแต่ อย่างอย่างล่าสุดเดี๋ยวผมลอง search มาแล้วกันเนาะ เห็นว่าร้าน เจ บี เหมือนจะมีโปรโมชั่นอยู่ ลดจาก สองแปดเก้าเก้าศูนย์ เหลือ สองเจ็ดสี่เก้าศูนย์ ซึ่งในส่วนนี้เพื่อนๆก็ลองไปหาโปรโมชั่นหรือว่าหาร้านที่สะดวกซื้อกันอีกทีนะครับ โอเค ผมพามาดูหน้าเว็บไซต์หลักกันดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงานแหละนะสเปคก็พื้นฐานนะครับ จากตัวที่เป็น Intel Core Ultra ห้า มันมีหลายวิธีเรียกวิธีเรียกอะเนาะ Intel Core Ultra ผมลองเปิดตรงไหนที่เป็นสเปคที่มันใหญ่ๆนะนี่แล้วกัน เปิดค้างเอาไว้ขออนุญาตนะ มันก็ชัดดีเว็บอ่าของทาง Advice เนี่ย เป็น Intel Core Ultra ห้า สองสองห้า เอช เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ สาม นาโนเมตรนะครับ ซี พี ยู Core สิบสี่ Thread ก็ว่านไป ซึ่งถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่ดีเลย จะบอกว่าจริงๆ ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เครื่องจริงอยู่กับผมแล้วตอนนี้นะครับกำลังทดสอบอยู่ เดี๋ยวทำคอนเทนต์เร็วๆนี้ในส่วนของตัวกราฟิกก็เป็น Intel Arc เขาไม่ระบุเนาะ แต่ว่าผมก็รู้แหละว่ามันเป็น หนึ่งสามศูนย์ ที กราฟิก ซึ่งถือว่าเป็น Intel Arc Generation ใหม่ที่ดีกว่าเดิม ในการเล่นเกมออนไลน์ ในการทำงานสามมิติสำคัญตรงนี้ เดี๋ยวนี้การ์ดจอชิปเนี่ยเล่นเกมออนไลน์ได้ลื่นแล้วนะ อย่างเช่นการปรับ Dota ทู ปรับสุดเนี่ยผมลองดูแล้ว ลื่นใช้ได้ ดีเลยแหละ ถ้าใครไม่เล่นเกมจริงจังมากผมว่าก็ใช้ได้นะครับ RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้สูงสุดที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เป็นแบบ Gen สี่ นะ แต่มีสล็อตเดียว ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะอัปเกรดก็ต้องถอดเรื่องออกก่อนนะครับ Windows สิบเอ็ด Home บอกไปแล้ว แล้วก็อื่นๆละกัน ถ้าถามผมถ้าผมเสียดายนะ อย่างเดียวเลย ก็คือตัวหน้าจอ หน้าจอเนี่ยมันเป็นขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ perfect นะครับ perfect เลยแหละ แต่นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะดีเกินไปนะครับ ส่วนอื่นเดี๋ยวมาว่ากันตามข้อมูลนี้ แล้วก็เครื่องจริงจริง ๆ ก็อยู่ผมแหละ อยู่ตรงนี้แหละ อ่า ผมขออนุญาตสลับกล้องนิดนึงเผื่อได้โชว์กันนะครับ เออเครื่องจริงก็สัมผัสนะครับ วัสดุเป็นพลาสติก ดีไซน์ก็เป็นแบบ Vivobook ยุคใหม่นะครับ มีไฟคีย์บอร์ด สีเนี่ยมันออกแนวแบบก็เรียกกรมท่าตุปะน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แบบน้ำเงินเข้มมากๆอ่ะ มันเหมือนจะเป็นสีเทาหรือว่าสีดำไปแล้ว แต่มันเป็นสีน้ำเงินแบบ quiet blue ก็ดูดี กับโน้ตบุ๊กราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ผมว่าก็ใช้ได้ มีปุ่ม Copilot มี numpad มาให้หน้าจอกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณหนึ่ง แล้วก็พอร์ตตัวชาร์จไฟเนี่ยเป็น Type C ด้วยนะ เฮ้ย นี่มันการบ่งบอกเราว่าเนี่ยโน้ตบุ๊กยุคใหม่จริงๆ ที่ชาร์จเนี่ยเป็น Type C แล้ว ตามที่ อี ยู จะบังคับเลยในไม่กี่ปีนี้นะครับ เออ แล้วก็ใช้ได้นะครับ เรื่องของวัสดุการประกอบ อืม นี่คือดีไซน์ ส่วนถ้าภาพแบบภาพ render แล้วกันเนาะ อ่า ให้ดูกัน อ่า อันนี้นะครับ อืม ก็หน้าตาประมาณนี้ ก็ถือว่าก็เหมือนกับเครื่องจริงเลยนะครับ ภาพที่ pack shot ออกมาแล้วกันนะครับ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด ผมว่าเครื่องจริงจะดูดำกว่า เครื่องตามภาพเนี่ยจะดูเทาไปหน่อย อืม อืม ตรงนี้สำคัญ เวลาเราไปซื้อของนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่โน้ตบุ๊กนะครับ ไปลองกดคีย์บอร์ด ไปเห็นด้วยตาเนื้อดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็จะมีบางเว็บอย่างเช่นเว็บ เว็บขายของอะนะ Advice Banana เอ่อ J Banana ไม่วะ Banana ไม่ Banana ใช้ของภาพ pack shot ปกติ แต่ว่าทาง Advice แล้วก็ เจ บี เนี่ยจะเป็นภาพถ่ายจริงนะครับ แต่ผมว่าสำหรับของ Advice เนี่ยเหมือนจะดูโอเวอร์ไปหน่อย เหมือนสีโอเวอร์นะ โอเวอร์ไปนิดนึง อืม ต้องบอกคนถ่ายนะ ถ่าย pack shot ให้มันสมจริงกว่านี้หน่อย โอเวอร์ไปหน่อย ผมว่าเนี่ย เจ บี ถ่าย pack shot ได้ดีนะครับ การจัดแสงถือว่าใช้ได้เลย เออ ถือว่า reference ได้ อ่า อันนี้ นี่ผมรีวิวถึงการถ่ายรูปนะ เพราะจริงๆแล้วผมก็ถ่ายรูปเป็นนะ ผมเป็นช่างภาพอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยพอบอกได้นะครับ โอเค กลับมานะ อ่า อ่ะ ดีไซน์ก็ประมาณนี้แหละนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อ เห็นไหมเอ่ยอ่ะทางขวาก็เป็น ยู เอส บี Type A สามจุดสอง หนึ่งช่องนะครับ ส่วนทางซ้าย ก็จะกองเยอะหน่อย เป็น Type C Full Function สอง ช่อง ชาร์จไฟได้ ต่อ เอ่อ โอนข้อมูลนะ ชาร์จไฟได้ โอนข้อมูลได้ ต่อจอแยกได้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type A อีกหนึ่งช่อง และช่องต่อไฟและใหม่นะครับ ดีไซน์ก็ลักษณะเป็นแบบลิ่มหน่อย น้ำหนัก หนึ่งจุดแปดแปด แล้วก็ความบางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คุณกดชกรนะครับ ลองจับตัวจริง เจนนี้งานประกอบดีกว่า เจน Core i อ่ะ แน่นอนมีการพัฒนายิ่งขึ้นเรื่องของดีไซน์แล้วก็พวกชิ้นงานต่างๆ ก็ตามลำดับเนาะ มันควรจะดีขึ้น ถ้ามันแบบเท่าเดิมก็ถือว่าเสมอตัว แต่ห้ามแย่ลงนะ <laughs> บอกก่อน หรือไม่ใช่ว่าเจนที่แล้วโอเค เจนนี้ drop นะครับ แต่ว่า ASUS ทำได้ดี เรื่องของงานดีไซน์ งานประกอบนะ ผมต้องขอชื่นชมเลยแหละ คราวนี้มาดูกันต่อดีกว่านะครับ พวกฟีเจอร์อื่นๆ บอกตรงๆว่ามันอาจจะไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่ซับซ้อนอะไร มันเป็นโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วๆไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตทำงานเอกสารนะครับ Intel Core Ultra ห้า อ้าวมี variant เดียว มีสเปคเดียวนะครับ ไม่มี Core Ultra เจ็ด หรือว่าอื่นๆ ณ ตอนนี้นะ RAM up to สามสิบสอง กิกะไบต์ บอกไปแล้ว on board มา สิบหก แล้วก็ใส่ได้อีก สิบหก ทันที เอส เอส ดี ก็ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ แบบ Gen สี่ นะครับ หน้าจอ สิบหก นิ้ว สิบหกต่อสิบ Full เอช ดี พัทนะครับ ไอ พี เอส นะครับ คือถ้าไม่ได้ทำงานแบบ ไม่ได้ทำงานแบบ creator จริงจังเนาะ สำหรับผม ผมมองว่าก็โอเคนะจริงๆ เรื่องของสีสันนะให้ดู ให้ดู ให้ดูด้วย ด้วย ด้วยกล้องนี่นะครับ ผมว่ามันก็โอเค แน่นอนแหละ มันอาจจะสู้แบบ panel คุณภาพสูงไม่ได้ แต่ถ้ามองด้วยตาเนื้อจริงๆ ผมมองว่ามันก็โอเคแล้วนะ จริงๆ อาจจะซื้อให้ลูกให้หลานให้น้องทำงานใช้ได้นะครับ แต่ถ้างาน creator ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ บางคนก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อจอแยกมาง่ายกว่า เพราะจอแยกเดี๋ยวนี้ราคาสัก สามพัน บาทเนี่ยไม่เกินแล้วกัน ได้จอ เอส อาร์ จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะครับ ฟีเจอร์อื่นๆ ปึ๊บนะครับ ก็ความบาง สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรแล้วกันนะครับ มี ที ยู วี Liland นะครับ พวกของ Low Blue Light นะครับ ทำให้ ใช้งานได้สบายตากว่าเดิม พวก ASUS EcoSense นะครับ คีย์บอร์ดกดได้เงียบ ระยะกดลึกปุ่ม ขนาดกำลังพอดี touchpad ขนาดใหญ่ มี Smart Gesture ปรับความสว่าง ปรับ volume ได้ในตัวเดียวนะครับ มีเรื่องของ เอ ไอ Noise Cancellation เวลาวิดีโอคอล แล้วก็ตัวเว็บแคมด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ เอ็น พี ยู แหละช่วยทำงานในส่วนนี้ รองรับการใช้งานแบบ Multitasking ได้ดีนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตวิดีโอคอลทำงานเอกสารว่านไป เปิดเปิดไปเลยนะครับ Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth ห้าจุดสอง หน้าจอก็ดี แต่ถ้าเทียบเคียงและสำหรับคนที่คาดหวังว่าทำงานกราฟิกเนาะผมมองว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดซะหน่อย คือในราคานี้บางแบรนด์เราได้เป็นจอ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แต่สเปคอาจจะไม่ได้ สเปคตัวนี้ใหม่สุด ชาร์จไฟกลับได้เร็ว มีความจุแบตเตอรี่ สี่สิบสอง วัตต์อาวก็สูงประมาณหนึ่ง เขาไม่ได้เคลมว่าใช้งานได้กี่ชั่วโมง แต่คาดว่าน่าจะหลายชั่วโมงอยู่แหละนะ เพราะว่ามันก็ประหยัดแบบกว่าเดิมนะครับ ชาร์จไฟผ่านตัว ยู เอส บี ซี ได้ มีเรื่องของตัว Health Management เรื่องของแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่เราสุขภาพดีได้อย่างยาวนาน พอเชื่อมต่อครบครันเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ น้ำหนักความบางความเบา ส่วนสีสันเนี่ยในไทยจะมีเฉพาะ Quiet Blue สีนี้นะครับ อีกสีหนึ่งไม่มีนะครับ น่าจะ Cool Silver น่าจะไม่มี ไม่มีณตอนนี้ก็แล้วกัน คีย์บอร์ดนะครับ Smart Gesture ความปลอดภัยอ่ะ นี่ต้องขอชม เป็นโน้ตบุ๊กที่มี ไอ อาร์ Camera มาด้วย สแกนใบหน้า เพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยเวลาใช้งานนอกสถานที่ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ต้องใช้การสแกนใบหน้านะครับ ถือว่าดี แล้วก็เว็บแคมก็เป็น Full เอช ดี ด้วย ในการวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ก็ภาพชัดกว่า เอช ดี แน่นอน ลำโพงก็เป็นแบบ Direct นะครับ ก็คือเสียงน่าจะดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป แต่ผม spoil แล้วกัน แต่ผมลองฟังแล้ว ถือว่าดี ดีกว่าโน้ตบุ๊ก gen ก่อนๆเยอะ เออ นะ มันเสียงไม่ป๋องแป๋งอะนะ ถือว่าดีนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเวอร์ แต่ผมว่าดีขึ้นเลยแหละนะ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กยุคก่อนๆแล้วกัน พวกใช้มาไมโครโฟนสามารถปรับโหมดได้นะครับ หลากหลาย ก็มีการใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยแหละ เวลาเราคุยคนเดียว คุยหลายคนนะครับ ภาพคมชัด ใช้ เอ ไอ เหมือนกัน อ่ะ มีความทนทานแบบ military grade ตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นเนี่ยไม่พังไม่เสียง่ายๆครับ มันเป็นแบบ new standard ของ โน้ตบุ๊ก ASUS อยู่แล้วนะตอนนี้นะ เรียกว่าแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งที่ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น gaming พรีเมียม บางเบา ประหยัดนะครับ ต้องมี military standard เป็นฟีเจอร์นั้นๆ หลักๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อาจจะมีฟีเจอร์อื่นอีกมากมายในการใช้พวก solution ซอฟต์แวร์ แต่ขอข้ามมาแล้วกันนะครับ อืม น่าจะครบถ้วนแล้วนะ ใครสนใจก็สามารถกดซื้อที่ Affiliate ผมได้นะครับผม หรือว่าจะไปซื้อที่ร้านไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกกันแล้วกัน ถือว่ามาแนะนำแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค ชวนคุยกันหน่อย Swift คุณเกมนะครับ Swift Go สี่ Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า ซี พี ยู เหมือนจะต่างกันน้อยมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าถามผมจริงๆนะ คุณเกม ผมว่าให้ซื้อ Ryzen เจ็ด ไปเลยจบ อีกส่วนต่างที่เหลือเนี่ย ผมไม่ได้มันต่างเท่าไหร่ สองพัน บาทปะ ไปซื้อเมาส์ดีๆ ไปซื้อหูฟัง ไปซื้ออะไรก็ตามแต่ อันเนี้ย effective มากกว่า หรือว่าซื้อจอแยกไปเลยอีกจอหนึ่ง ขยายการทำงานดีกว่า เพราะว่า performance มันไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับ เปิดมือเดียวได้ยังแจ่มตัวนี้เหรอ อ๋อเหรอ นี่ใช่ไหม เฮ้ย แสดงว่า balancing เขาทำมาดี นี่ผมเปิดสดเลยนะ นะ เครื่องนี้นะ เนี่ย เครื่องผมลงมาแนะนำนี่แหละ เฮ้ย balancing ดี อ๋อ เดี๋ยวผมจะเอาไปอวดในตอนผมถ่ายรีวิวแล้วกันเนาะ ขอบคุณคุณกฤษกรมากเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีโน้ตบุ๊กของ Lenovo เข้ามาเลยครับ เพิ่งจะมีมาเนี่ยเป็น Core Ultra สองร้อย วี ตัว Yoga เจ็ด ไอ ทู in วัน Gen สิบ ผมเข้าใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคงจะทยอยทยอยเข้ามา ใครอยากได้โน้ตบุ๊กของ Lenovo Generation ใหม่ๆ สเปคใหม่ๆ คงต้องหลังจากนี้ แต่ตัวตัวหนึ่งมาแล้ว ตัวเปิดมาแล้ว เดี๋ยวตัวหลังคงตามมา แล้วก็ยังไงฝากติดตามชมรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมก็รอทาง Lenovo ไทยส่งมาเหมือนกัน <laughs> อยากรีวิวเหมือนกันนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย line up เราเราเรายุคนี้เนาะ เวลาเราหาข้อมูลเราหาจากต่างประเทศได้แล้วนะครับ แล้วก็ line up มันเพราะผมผมดูมา หรือว่าเพื่อนดูมาน่าจะเห็นเนาะ จริงๆเยอะมากเลยนะ ล็อกยังไม่มีตัวใหม่เลยครับ คุณ ที ที ดี ล็อกเนี่ยน่าจะมีในเป็นเป็น phase ของ ของผมมองอยู่สองอย่าง อาจจะใช้สเปคที่มันไม่ต้องใหม่มาก ผสมผสานกันกับสเปคใหม่ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นใช้ ซี พี ยู Intel Core เฉยๆนะ บวกกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ยังขายได้นะครับ เน้นทำราคา หรือว่า Ryzen เอ ไอ สามร้อย ที่เป็น Kraken Point นะครับ Kraken Point นะบวกกับการ์ดจอที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series หรือถ้า step อีกสัก สองสาม เดือน อาจจะเป็น ซี พี ยู ใหม่ แล้วก็การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ Series ที่เป็น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์หกศูนย์ ก็เป็นได้นะครับ การทำตลาดหรือว่าการทำกลยุทธ์ของแต่ละแบรนด์อาจจะเหมือนกัน มี character เหมือนกัน อย่าง ASUS เนี่ยเขาเน้นงานไว เปิดก่อนได้เปรียบ ใครอยากได้ของใหม่ จบที่เขาได้เลย แต่ถ้าใครคิดว่ารอไหวรอไหวนะครับ ก็รอดูแบรนด์อื่นๆได้ คุณเกมขอบพระคุณครับ โอ้ ขอบคุณมากๆครับผม ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ ดู ASUS ไว้ แต่ราคา Acer ต่างกันเป็นเท่าเลย สเปคเดียวกัน นี่แหละที่เราจะต้องลองดู สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมอง ผมพูดเป็นแนวทางกันแล้วกัน บางอย่างเนี่ยเราดูสเปคนู่นนี่นั่น performance ความแรงรีวิวของแต่ละสื่อว่ากันไป แต่พอเราไปจับเครื่องจริงอ่ะ หรือว่าความชอบส่วนตัวของเราอาจจะจบมากกว่า สมมุติ A กับ B แล้วกัน โดยรวมแล้ว A เนี่ยดูยังไงก็น่าซื้อกว่า แต่พอไปดูเครื่อง B ไปดูเครื่องจริงของ B ชอบมากกว่า แล้วดันแพงกว่าเลยนะประเด็น แต่ซื้อ B เออ อยากชมด้านในเครื่องครับ หมายถึง หมายถึง เอ่อ แกะฝาล่างมาดูใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาต ผมจะโชว์ให้ดูในรีวิวตัวเต็มก็แล้วกันนะครับ อืม เราแกะให้ดูแน่นอน รีวิวตัวเต็มผมเนี่ย แกะทุกตัว ถ้าตัวไหนไม่แกะ แสดงว่ามันแกะโคตรยาก หรือว่าถ้าแกะแล้วมันจะพังเนี่ยผมจะไม่แกะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ASUS เขาออกแบบมาให้แกะอยู่แล้ว เพื่ออัปเกรด เพื่อทำความสะอาด เออ ผมว่าอันนี้ยืนหนึ่งเหมือนกันนะ เรื่องของการที่ friendly กับคนใช้งาน คนทั่วไปแกะก็ได้ ไม่แบบติดกาวหรือว่าซับซ้อนอะไรมากสำหรับ ASUS นะครับ โอเค โดยรวมก็คงจะประมาณนี้ ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับรถไฟฟ้าซะหน่อย เพราะว่าส่วนตัวก็สนใจ แล้วก็จองไปแล้วด้วยนะครับ กับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ แต่ไม่รู้ราคาแน่นอน ไม่รู้ออปชันแน่นอน แต่ก็เป็นคนที่เป็นหนึ่งในคนที่จองรถไฟฟ้า แล้วต้องจ่ายเงิน สามหมื่น บาทไปนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ก็เลยอาจจะมี short video หรือว่ามีคอนเทนต์อื่นๆมามาชวนคุยกันนะครับเกี่ยวกับรถไฟฟ้าหรือบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมก็แน่นอนโน้ตบุ๊กเนี่ยผมผมชอบไปแล้วยืนหนึ่งแต่รถไฟฟ้าก็เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกัน ปัจจุบันเนี่ยจะต้องดูสเปคชิปประมวลผลด้วยซ้ำนะ <laughs> ว่าเป็น NVIDIA ว่าเป็น Snapdragon หรือว่าอื่นๆเนาะใช่ไหมคุณไรอันนะครับ เอ็กซ์ พี เอส สิบห้า เก้าห้าหนึ่งศูนย์ ไอ เจ็ด เหมือนจะเหมือนจะนานแล้วเนาะถ้าผมนึกออกเนาะนานแล้วนะ ratio สิบห้า นิ้วเนี่ย แล้วก็ MacBook Air เอ็ม สอง เลือกอันไหนดีครับ ถ้าถามผมนะ ใช้งานทั่วๆไปแล้วก็ friendly เลยอะ MacBook Air เอ็ม สอง friendly กว่า มันสดใหม่กว่าด้วยนะครับ ผมว่าตัวนั้นน่ะมันก็มันก็มันก็เก่าประมาณนึงเลยนะเนี่ย ผมจำ gen แน่นอนไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือน่าจะเก่า มันไม่ใช่จอสิบ สิบหกอะนะแล้วก็เป็น ไอ เจ็ด ยุคก่อนด้วย แต่ถ้าเทียบแล้ว เอ็กซ์ พี เอส สิบห้า เนี่ยมีการ์ดจอแยก ถ้าเล่นเกม คาดหวังเรื่องการเล่นเกมที่ดีแล้วกันนะครับ ก็ดีกว่า MacBook Air แต่ถ้าเน้นโดยรวมนะครับ ผมว่า MacBook Air เอ็ม ทู ตอบโจทย์กว่า เข้าใจว่าเป็นมือสองด้วยซ้ำนะ ตัว เอ็กซ์ พี เอส นะครับ โอเคสำหรับไลฟ์วันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกัน ผมเองเนี่ยเป็นคนที่อยากจะชวนคุยกับเพื่อนๆแหละทำการบ้านด้วยละหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับพวกตัวเครื่องได้มาคุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากตามคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับ ไลฟ์นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ